KTM Brabus นะครับถือว่าเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ในระดับพรีเมียมของพรีเมียม เพราะเป็นการผนึกกำลังของ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับ high-end ครับ และในปี 2023 ที่ผ่านมา KTM Brabus นะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ 1300R ที่จำหน่ายหมดในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ และก็การอัปเดตใหม่ในปี 2024 นี้ จะมีการขยายความจุเครื่องยนต์ใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะครับ ได้เปิดเผยว่า KTM Brabus กำลังจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อัปเดตจากรุ่นปี 2023 โดยการอัปเดตในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครับ โดยได้รับเครื่องยนต์ LC8 V-Twin ที่ปรับปรุงใหม่ มีการขยายความจุจาก 1,301 ซีซีไปเป็น 1,350 ซีซี ซึ่งเป็นขุมกำลังใหม่ของ KTM 1390 Super Duke R Evo รุ่นล่าสุดด้วยครับ และด้วยความที่ Brabus 1300R ก็ใช้รากฐานมาจากตัวรถรุ่นนี้อยู่แล้ว การอัปเดตเครื่องยนต์บนผลิตภัณฑ์หลัก จะต้องส่งผลโดยตรงต่อโมเดลคู่ขนานอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นเอง ขุมกำลังรุ่นนี้ครับ นอกจากมีการเพิ่มกระบอกสูบปริมาตรใหม่แล้วนะครับทำให้ตัวรถนั้นมีเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้นเป็น 190 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีการปรับอัตราทดเกียร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับอัตรากำลังที่เปลี่ยนแปลงไปของเครื่องยนต์ ตัวรถจะส่งกำลังผ่านชุดโซ่ไปยังล้อหลังนะครับ โดยมีระบบ Assist Clutch ช่วยเหลือในการเข้าเกียร์ที่นุ่มนวลครับ และป้องกันการจับตัวของแผ่นคลัตช์ในจังหวะลดเกียร์แบบกระทันหัน ความพิเศษที่เพิ่มเติมก็คือตัวรถจะมีระบบคันเร่งไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 4 โหมดมาตรฐานได้แก่ Street Rain Sport และ Performance โดยมีแพ็กเกจเสริมอย่าง Track นะครับ ที่มีคุณสมบัติในการปิดการทำงานของ ABS รวมไปถึงคุณสมบัติ ABS Pro นะครับ ที่สามารถปรับระดับอัตราการตอบสนองต่อการทำงานของเบรกได้อย่างแม่นยำมากขึ้นทั้งในทางตรงและทางโค้ง โดยสามารถปรับค่าต่างๆ ผ่านหน้าจอแสดงผลแบบ TFT บนตัวรถครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการออกมานะครับ แต่คาดว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2024 นี้จะมีการเปิดตัวและวางจำหน่ายอย่างแน่นอน